ฝั่งนี้ ก็ไม่เท่าไหร่นะ คราบหินปูนข้างล่าง ขัน โอเค กี่ปีแล้วนะ ถึงสิบไหม ห้าปี
ประมาณนั้น
ห้าปีไม่เคยถอดเครื่องนี้นะ
หินปูนนะ
นี่หินปูนคราบต่างๆอันนี้ก็หนักเลย
ขูดนะเนี่ย แข็งโป๊กเลย ฉีดไม่ออกแล้ว
มันจะฉีดออกไหมเนี่ยลองดู